Girl, you never meant. Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิวจะพามาชมชุดแต่งเหล็กรอบคันเลยนะคะ วันนี้คันที่อยู่ตรงนี้เรียกว่ารุ่น Wildtrak นะคะ ตัวท็อปขับ 4 นะคะ สีขาวเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแต่งอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ เริ่มต้นจากชุดกันชนเหล็ก Hamer นั่นเองนะคะ มาพร้อมห่วงลากจูงแดงแบบนี้นะคะ พิเศษนะคะ ด้านล่างนะคะ จะเป็นแคร้งกันกระแทกสีแดงแบบนี้ซึ่งปกตินะคะ จะเป็นสีดำตัวนี้เป็นของ Hamer เนาะก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลย กระจังหน้าฟอร์ดนะคะ สีดำตัดแดงแบบนี้นะคะ มาดูด้านข้างนะคะ ราวหลังคานี้ก็มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นรุ่นของ Wildtrak เลยเนาะ ด้านข้างค่ะโรบาเหล็กแบบนี้เลยนะคะ ก็คงคอนเซ็ปต์เหล็กรอบคันจริงๆ ซุ้มล้อค่ะขนาด 6 นิ้วนะคะ ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบนี้เลยนะคะ มีหมุดให้ด้วยค่ะ ครอบไฟท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีดำขาดไปไม่ได้เลยกันชนท้ายก็ต้องเป็นเหล็กตัวนี้เลยนะคะ พร้อมห่วงลากจูงตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ใช้งานได้จริงลากจูงได้จริงนะ เซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดยังอยู่ครบนะคะ ค่ะก็วันนี้ก็พามาชมชุดแต่งเหล็กนะคะ ไว้เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าเนาะท่านไหนคะที่ชอบแบบแต่งแบบโหดๆดุๆแบบนี้นะคะ จริงๆมันมีอีกหลายแบบเลยกันชนหน้าเหล็กกันชนท้ายเหล็กเนี่ยมีอีกหลายแบบเลย สามารถทักเข้ามาทางข้อความนะคะ เพื่อขอดูแบบอื่นๆได้นะคะ เดี๋ยวทางเราจะส่งไปให้เลือกเนาะว่าชอบแบบไหน ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Girl, you never meant. Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. Girl, you never
No lie.